สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสรพี เอี่ยมพุก รหัสนิสิต หกสี่สองศูนย์สี่สามเก้าแปด วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอสื่อนวัตกรรมค่ะ เริ่มจากบทเรียนก่อนเลยนะคะ โดยบทเรียนที่จะมาเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือซิวเสียนหัวต้ง ซิวเสียนหัวต้ง หรือก็คืองานอดิเรกค่ะ ค่ะ มาเริ่มกันที่เชิงสือหรือว่าคำศัพท์กันเลยนะคะ คำแรกนะคะ ที ที แปลว่าเตะค่ะ หยั่ง หยั่ง แปลว่าเลี้ยงค่ะ คาย คาย แปลว่าเปิดค่ะ จ้อง จ้อง แปลว่าปลูกค่ะ ชื่อ ชื่อ แปลว่ากินค่ะ ฮวา ฮวา แปลว่าดอกไม้ค่ะ เชอ เชอ แปลว่ารถค่ะ โก่ โก่ แปลว่าสุนัขค่ะ เมา เมา แปลว่าแมวค่ะ เหนียว เหนียว แปลว่าวัวค่ะ ต่อมานะคะ เหนียว เหนียว แปลว่านกค่ะ ต้งอู้ ต้งอู้ แปลว่าสัตว์ค่ะ หม่า หม่า แปลว่าม้าค่ะ ต่อมานะคะ หยาง หยาง แปลว่าแพะค่ะ สุยเหนียว สุยเหนียว แปลว่าควายค่ะ หลานฉิว หลานฉิว แปลว่าบาสเกตบอลค่ะ จูฉิว จูฉิว แปลว่าฟุตบอลค่ะ หว่างฉิว หว่างฉิว แปลว่าเทนนิสค่ะ เชินฉี่ เชินฉี่ แปลว่าร่างกายค่ะ เจี้ยนคัง เจี้ยนคัง แปลว่าแข็งแรงค่ะ ต่อมานะคะ ฉือเจียน ฉือเจียน แปลว่าเวลาค่ะ 旅游旅游 แปลว่าท่องเที่ยวค่ะ ซิวเสียน ซิวเสียน แปลว่างานอดิเรกค่ะ หัวต้ง หัวต้ง แปลว่ากิจกรรมค่ะ 有点有点 แปลว่านิดหน่อยค่ะ ต่อมานะคะ เฟยฉาง เฟยฉาง แปลว่ามากค่ะ ต่อมานะคะ กู้ซื่อ กู้ซื่อ แปลว่านิทานค่ะ 学生学生 แปลว่านักเรียนค่ะ 老师老师 แปลว่าคุณครูค่ะ 最近最近 แปลว่าระยะนี้ค่ะ เรามาต่อกันที่หยูฝ่าหรือว่าไวยากรณ์นะคะ โดยตัวแรกนะคะก็คือคำว่า จุ้ยจิ้น จุ้ยจิ้น หรือก็คือระยะนี้ค่ะ โดยจุ้ยจิ้นนะคะสามารถอยู่ได้ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังประธานเลยค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะก็คือ 英语老师最近都没给我们辅导。英语老师最近都没给我们辅导 แปลว่า ระยะนี้ครูภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้มาสอนพิเศษพวกเรา ระยะนี้ครูภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้มาสอนพิเศษพวกเรา โดยฝูเต่านะคะ แปลว่าสอนพิเศษค่ะ ประโยคต่อมานะคะ最近你有没有常你的妈妈去旅游？最近你有没有常你的妈妈去旅游？แปลว่าระยะนี้คุณได้พาแม่ของคุณไปเที่ยวบ่อยหรือเปล่า นั่นเองค่ะ ต่อมาอันที่สองนะคะก็คือ有点有点แปลว่านิดหน่อยค่ะ โดยโครงสร้างประโยคนะคะก็จะเป็นประธานตามด้วย有点แล้วก็ตามด้วย verb ค่ะ เรามาดูกันที่รูปประโยคเลยนะคะ โดยประโยคแรกนะคะ我有点不明白我有点不明白แปลว่า ฉันไม่เข้าใจนิดหน่อย นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ他有点累ก็คือ ฉันเหนื่อยนิดหน่อยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคำว่าเกยค่ะ เกยแปลว่าให้นะคะ โดยโครงสร้างประโยคนะคะ ก็จะเป็น A หรือว่าประธานคนที่หนึ่งนะคะ บวกเกยแล้วก็ให้ใคร แล้วก็ให้อะไรนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ他给我花他给我花แปลว่า เขาให้ดอกไม้ฉัน นั่นเองค่ะ ประโยคต่อมานะคะ我朋友给我英文书我朋友给我英文书แปลว่า เพื่อนของฉันให้หนังสือภาษาอังกฤษกับฉันนั่นเองค่ะ
ค่ะ โดยสื่อโปรแกรมที่เราเลือกมานะคะ ก็คือ gartic ดอท ไอ โอ ค่ะ โดยเราจะให้ผู้เรียนนะคะ ผลัดกันวาดรูป เขียนพินอิน หรือเขียนตัวจีนลงไป เพื่อให้ผู้เล่นที่เหลือทายค่ะว่า เรานั้นได้คำอะไรนั่นเองค่ะ โดยผู้เล่นที่ทายถูกนะคะ ก็จะได้คะแนนไปค่ะ และผู้เล่นที่วาดจนเพื่อนทายถูก ก็จะได้คะแนนเช่นกันค่ะ โดยโปรแกรมนี้นะคะ สามารถเสริมความคิดสร้างสรรค์ให้ผู้เรียนได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาเริ่มทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันได้เลยค่ะ โดยนักเรียนนะคะ สามารถสแกนตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ